เอาเด็กไปขายไหมคะ
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับกับโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ วันนี้ทางร้านก็เดินทางมาจัดส่งนะครับ เป็นสาลี่ลากบรรทุกอ้อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นขนาดนะครับ ขนาดของคัสซีนะครับ จะเป็นรางน้ำหน้าห้านะครับ เสริมด้วยรางน้ำหน้าสี่นะครับ สำหรับ ตัวสานนะครับ จะเป็นรางน้ำหน้าสี่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวรองครับรางน้ำหน้าสี่นะครับ เพลาจะเป็นเพลา F นะครับ ยางแปดสองห้านะครับ จะเป็นกระทะใหม่นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ เพลา F ยางแปดสองห้านะครับ กระทะใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ขนาดของตัวรถนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะครับ ความยาวห้าเมตรนะครับ ความสูงเมตรสามสิบเซนนะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้ทางร้านก็เดินทางนะครับ มาจัดส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ บ้านคำบอนนะครับ ตำบลหัวนาคำนะครับ อำเภอศรีธาตุนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ และก็สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ หรือถ้าต้องการเข้ามาดูที่หน้าร้านนะครับ หรือโรงงานก็ ร้านของเราจะตั้งอยู่บ้านสวนสวรรค์นะครับ ตำบลหันนางามนะครับ อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ บ้านสวนสวรรค์นะครับ ตำบลหันนางาม อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทางร้านก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าคำบ้านคำบอนนะครับ ตำบลหัวนาคำนะครับ อำเภอ ศรีธาตุนะครับ จังหวัดอุดรธานี ด้วยนะครับ ที่ไว้ใจทางร้านนะครับ สำหรับวันนี้ทางร้านก็ต้องขอรีวิวนะครับ สาลี่ลากบรรทุกอ้อยนะครับ ให้กับลูกค้าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ